เลยนะครับผม แต่ว่าสถานที่มันค่อนข้างที่จะแบบผมว่าลงไปปุ๊บผมไม่มีทางที่ขึ้นมาแน่นอนนะครับผม ดูจากรูปการแล้วนะฮะ หลายคนอยากถ่ายรูปกับผม น้ำตาแสงใต้ อยากฟังใช่ไหม และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ หลายคนรู้จักผม นะครับจากการประกวดเดอะสตาร์ปี 6 แล้วก็ได้มีโอกาสได้ดูผมประกวดแล้วก็หลายคนบอกว่า เพลงที่กันร้องเพลงอะไร น้ำตาแสงใต้บ้างนะครับหัวใจเพียงหาบ้าง นะครับวันนี้ก็เลยนำเพลงที่ทุกคน จำได้จากการประกวดในวันนั้นมาร้องให้คุณได้ฟังกันถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับ เพลงแรกขอเป็นเพลงเรือนแพก่อนนะครับผม เพลงนี้เป็นเพลงจากละครเรื่องแรกของผมนะฮะน่าจะรู้จักกันร้องตามกันได้ เรือนแพ สุขจริง อิงกระสายพารา ริมระงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ใน ความรัก รับความชื่นสู่วันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวลยวนยี สุดที่จะพันนา เรือนแพ ล่องลอยขอความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมา จากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อย ลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ ขอบคุณมากครับผม และเพลงที่ทุกท่านรอคอยก็มาแล้วนะครับวันนี้ มอบให้กับทุกๆคนเลยนะครับ น้ำตาแสงใต้ นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำ เหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญครั่ง อาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสง ด้วยเคล็ด สวัย แวววับ จากหัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า คราว แสง ไฟส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พรากขวัญ พี่มน จำใจ คง ใจไปจาก นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากฮะ โอ้โห สังเกตได้เลยว่า ได้ครับผม ครับผมตอนนี้นะฮะ มีเหตุขัดข้องนิดหนึ่งเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะออกจาก ที่จอดรถแต่ว่าออกไม่ได้นะครับก็เลยต้องให้ผมเนี่ยนะฮะ มาวอนขอ ป้ายทะเบียน1กชนะครับไม่ใช่ใช่ปะ4867นี่หวยหรือว่าอะไรฮะ1กช4867นะครับผมส จุดคจุดนะครับผมใช่ไหมฮะ สมุทรสงครามนะครับผมมารบกวนมาถอยรถด้วยนะครับผม1กช4867นะครับตอนนี้รู้ว่าท่านฟังเพลงเพราะๆจากผมอยู่รู้ว่าเคลิ้มกับผมอยู่รู้ว่าแบบว่าแต่ว่าขอเวลาแป๊บเดียวนะไปถอยรถให้เจ้าหน้าที่ขยับออกให้ได้นิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ เอาละ เพลงที่ผ่านมาสังเกตได้เลยว่าได้รับเสียงปรบมือที่ดังมากๆนะครับรู้เลยว่าเป็นคนยุคไหนนะครับผม นะครับวันนี้ก็เอามาเช็ดเหงื่อซะแล้ว เอาละนะครับด้านหลังยังอยู่ไหมฮะขอเสียงด้านหลังหน่อยแล้ว โอเค เอาเปิดไฟเห็นหน้าเห็นตากันหน่อย นะครับผมน่ารักนะเนี่ย นะครับผมสาวๆที่นี่นะครับสวัสดีด้านหลังนะครับผมด้านหลังประมาณ 1.8 ล้านนะครับผมนะฮะอายุนะครับผม <laughs> แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นรักนะรักนะรักนะอ่ะใครอยากถ่ายรูปกับผม จ้ะแล้วบอกเฉยๆถามไม่เฉยไม่มีอะไรถามไม่เฉย ถามไม่เฉย โอ้นี่มีชมพู่มาฝากด้วยขอบคุณมากนะครับผม เอาล่ะแล้วก็มาถึงเพลงต่อไปนะครับเพลงนี้ เป็นเพลงที่วันนี้รู้สึกอยากจะขอ เมื่อกี้เนี้ยเห็นสังเกตว่าหลายๆคนชอบเพลงแนวแบบว่าลูกทุ่งมากๆชอบใช่ไหมฮะ ชอบใช่ไหม ถ้าเกิดวันหนึ่งผมออกอัลบั้มลูกทุ่งจะซื้อไหม สัญญานะ สัญญาแล้วนะครับผมเอาล่ะเพลงต่อไปก็เลยอยากจะขอมอบเพลงอีกหนึ่งเพลงให้กับทุกคนนะครับวันนี้อยากจะขอ เป่าคาถานี้ให้ทุกคนที่นี่ได้หลงรักผมให้ทั่วทุกคนเลยนะครับผม ขอให้รักขอให้หลงขอให้รัก ครับผมครับผม
จะเป่าคาถามหาระรองบนหัวใจของคนไทยมาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วอยากให้มีแฟนใหม่ ผม เมื่อหนุ่มนำชัย ถ้าพี่ปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้ จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอ้ ขอให้ทุกคนที่นี่กรี๊ดดังๆให้ผมสักหน่อยเลยค่ะ จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา
ขอบคุณมากครับผม นะฮะ เราพูดถึงจังหวัดสมุทรสาครนะพูดถึงท่าฉลอมนี่ที่นี่มีอะไรที่แบบว่าขึ้นชื่อบ้างครับ อาหารการกินอะไรพวกนี้อาหารทะเล นะครับมหาชัยใช่ไหมมหาชัย อะไรนะฮะ กุ้งหอยปูปลานะครับผมสาวๆก็ขึ้นชื่อนะสาวๆก็ขึ้นชื่อนะสาวๆก็น่ารักนะครับผม รู้ ผมคนสุพรรณนะครับหลายคนไม่รู้ผมคนสุพรรณนะครับรู้ป่าวว่าอะไรขึ้นชื่อสุพรรณ ฮะ สาลี่ไม่ใช่กันนภัทรนี่ขึ้นชื่อสุพรรณ เราเล่นเราเล่นนะก็มีหลายอย่างครับสุพรรณก็ไปที่ไปเที่ยวสุพรรณก็ไปแวะซื้อสาลี่ได้นะครับแล้วก็ไปไหว้พระได้ที่สมเด็จพระนเรศวรวัดป่าเลไลนะฮะวัดไผ่ระวัวนะครับแล้วก็ สุพรรณนี่จะมีศิลปินเยอะมากๆนะครับมี พี่แดงวรเวชพี่ตูนนี่ก็คนสุพรรณพี่ตูนบริสแลมนะครับคนสุพรรณนะฮะ พี่แอ๊ดน้าแอ๊ดคาราบาวนะครับใครอีกอะ ลูกทุ่งนี่เยอะมากเลยคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมลุงพจน์เพชรสุพรรณนะฮะสายัณห์สัญญาเสรีรุ่งสว่าง เปาวลีนี่นะครับน้องสาวผมเองนะฮะเอาละ หลายคน ที่เคยติดตามผลงานของผมไหนใครเคยดูละครที่ผมเล่นบ้าง เรื่องอะไร บัลลังก์เมฆดูป่ะบัลลังก์เมฆ โอ้ ผมเล่นเป็นใคร ปรกอ่ะสั้นๆพอนะไม่ต้องลากยาวนะ ไม่เอาลากยาว นะครับก็ดีใจที่ติดตามแต่ว่ามีละครเรื่องหนึ่งที่เพิ่งจบไปเป็นละครที่นำกลับมารีเมคใหม่ชื่อละครว่าเพื่อเธอ เคยดูป่ะฮะที่ดีเจพุทธที่หน้าตาคล้ายๆผมเล่นนะครับเป็นพระเอก ทำไมต้องหัวเราะทำไมต้องแบบพูดไม่เข้าใจ คือไม่จริงหรืออะไรไม่จริง อันนี้พูดดีมากผมหลอกกว่า นะครับผม นี่ถ้าเดินคู่กันมาแล้วถ้าเกิดว่าไม่พูดอย่างนี้นะ ครับผมจำได้นะก็มีละครเพื่อเธอที่ เขากลับมาทำใหม่แล้วก็มีเพลงที่ผมไม่ใช่มีเพลงที่ประกอบละครเอาไว้ซึ่งเป็นเพลงที่เพราะมากๆนะครับแล้วก็นักร้องที่เขาร้องไว้เนี่ย ร้องเพลงนี้เอาไว้นั่นก็คือผมนะครับที่ร้องประกอบละครเรื่องนี้ถ้าเกิดเคยดูกันนะเพลงแรกคือเพลงเพื่อเธอคือละครเพื่อเธอเนี่ยพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์เคยเล่นไว้มาก่อนจำได้ไหมฮะเล่นกับใคร พี่แหม่มเพชรยานะครับผมแต่ว่าเวอร์ชันนี้กลับมาเล่นใหม่เป็นดีเจพุทธแล้วก็น้องเอสเธอร์ซึ่งเพลงประกอบละครเพลงหนึ่งที่ผมร้องไว้คือเพลงคนที่ไม่คู่ควรนะครับผมลองฟังกันดูนะครับ เพลงนี้ปรบมือดังหน่อยนะเพลงของผมเองนะครับผม
ขอบคุณวันเวลา ที่ เธอเข้ามาให้รู้ว่าฉันโชคดีเท่าไหร่ แต่เธอคือดาวบนฟ้า กับคนอย่างฉันจะไปเหมาะสมคู่ควรอะไร ขอบคุณที่พยายามวาดฝันด้วยกันมานานแต่มันยิ่งดูยิ่งห่างไกล เหมือนว่าคนบนนั้น คือเธอกับฉันคงไม่มีวันเดินทางร่วมกันไป ฝืนตัวเอง มากแค่ไหนถึงเวลาก็ต้องตัดใจ ปล่อยเธอ ให้ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอ นั้นคู่ควรอยู่บนฟ้า และคนธรรมดาอย่างฉัน ไม่มีเหตุผลมากเกินกว่ารักต้องปล่อยเธอไป ชอบไม่ชอบปรบมือเลยครับผม ขอบคุณมากครับ จะเป็นกลางคืนเดียวดายมืดมนและเลือนลางแต่ดาวยังคงงดงามเสมอไป เมื่อความรักไม่ใช่การผูกมัด ฉัน ต้องเข้าใจ ว่าฝืนตัวเอง มาเท่าไร ถึงเวลาก็ต้องตัดใจ ปล่อยเธอ ให้ ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอ นั้น อยู่บนฟ้า และคนธรรมดาอย่างฉัน ไม่ว่าต้องฝืนหัวใจแค่ไหน คำว่ารักจากฉันไม่ได้มีเพื่อรักหรือฉุดเธอไว้ คำว่ารักที่มี แค่ต้องการให้เธอเจอวันที่สดใส ปล่อยเธอ ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอ นั้น คู่คน เมื่อทนมากเกินจะรับต้องปล่อยเธอ ไป ขออนุญาตนะครับเพลงนี้ เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ของผมนะครับก็ใครชอบเพลงด้วยแล้วกันนะครับ ดาวน์โหลดไปฟังได้นะครับผมดอกจัน1232310นะฮะเอาล่ะเพลงต่อไป เพลงนี้ ปรบมือตามจังหวะนะครับเริ่มเข้าสู่ความมันกันแล้วทุกคนนะฮะตื่นขึ้นมาให้หมดด้านหลังใครที่สลึมสลือง่วงนอนตอนนี้ ต้องลุกขึ้นมา ต้องสนุกด้วยกัน เพลงนี้ใครก็ตามที่มี รักเดียว มอบให้ทุกคนที่มีรักเดียวนะจ๊ะ วัยรุ่นช่วยร้องหน่อยนะ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ไม่เคยเสียใจ ตัวผู้คนนี้ เขาแค่น้ำใจ จะไม่ทำไง โอ้ยโอ้ยจริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงใจ เพียงแต่ครั้ง ถึงยากสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มาสลาย โอ้ยโอ้ยมาช่วยกัน คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลา ใจ
ขอบคุณมากครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในค่ำคืนนี้นะฮะ โอกาสครบรอบ 111 ปี สุขาภิบาลท่าฉลอม บอกไม่รู้ว่าช่วยกัน
หัวใจ ไม่เคย ให้ใครเสียใจ เพราะผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง จริงจังแค่ไหน
โอเค
ไม่เรียกจริงจัง อีกเพียง8 ครั้ง ถึงเก้าสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มาสลาย หัวใจ โอ้ ดังๆเลยทุกคน คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ เอาส่งเสียงให้ตัวเองดังๆหน่อยนะ
เด็กๆน่ารักมากนะครับผม มา มา มา